สวัสดีค่ะ นางสาว Napassanan Yuroum รหัสนักศึกษา 660510237 คณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเพลงที่ชื่นชอบค่ะ ชื่อว่าเพลง Orange ของ Treasure ค่ะ
오늘도 오렌지로 물들어가는 너를 여전히 난 너를 여전히
ก่อนอื่นนะคะ ขออธิบายก่อนว่า Treasure นะคะ คือวงศิลปิน K-pop ที่อยู่ในค่ายใหญ่อย่าง YG Entertainment ค่ะ และปัจจุบันนะคะก็มี member ทั้งหมด 10 คน ตามที่เห็นในภาพนี้เลยค่ะ เพลงนี้นะคะถูกเขียนขึ้นโดยอาซาฮิซึ่งเป็นหนึ่งใน member ของวงค่ะ ถูกเปิดตัวในอัลบั้ม The First Step Chapter T เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน ปี 2020 ที่ผ่านมานี้ค่ะ แนวของเพลงนี้นะคะก็จะออกไปในทางของแนวเพลงบัลลาดค่ะ ส่วนเหตุผลที่ชื่นชอบนะคะ ก็เพราะว่าความหมายค่ะ โดยความหมายนะคะก็จะมีอยู่ท่อนหนึ่งที่บอกว่าไม่อยากจากไปไหน อยากจะอยู่ด้วยให้นานกว่านี้ แต่สุดท้ายก็ต้องจากกันเพราะว่าแสงสีส้มก็คือแสงของพระอาทิตย์ที่ตกลงมาทำให้เราต้องแยกจากกัน อาจจะมองเป็นในเรื่องของความรักของคนสองคนที่ต้องแยกจากกันเพราะว่าช่วงเวลาเย็นใช่ไหมคะ แต่ในส่วนของเราเราก็มองอีกมุมหนึ่งว่ามันก็สามารถสื่อถึงเพื่อนได้เหมือนกัน ว่าอยากจะใช้เวลากับเพื่อนให้นานกว่านี้ อยากจะอยู่กับเพื่อนให้นานกว่านี้ แต่ว่าก็ต้องจากกันอยู่ดี เพราะว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกก็คือถึงช่วงเวลาเย็นแล้วนะคะ
오늘도 오렌지로 물들어가는 너를 여전히 난 아쉬워하면서 집에 돌아갈 것 같아. 나는 더 너와 함께하고 싶은데 해가 져도 기다리면 다시 뜨듯이 내일도 보고파. 난 슬퍼하면서 집에 돌아갈 것 같아.
สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ แล้วก็ขอฝากวง Treasure ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย.